รมช่ามติดวันนี้วันที่28เดือนเมษายนปี2024เราจะมาฟังคำพูดของอเวกบับดาดาซึ่งพูดโดยอเวกบับดาดาเมื่อวันที่23เดือนตุลาคมปี1999หัวข้อของเบอร์รีในวันนี้เสียงเรียกของเวลาคือการกลับมาเป็นผู้ประธานวันนี้ผู้ประธานโชคที่สูงส่งที่สุด ผู้ประธานของพลังทั้งหมดบับดาดากำลังดูลูกๆของท่านทั้งหมดผู้ที่กำลังฟังท่านในมัตตุบันในแผ่นดินนี้และก็ต่างประเทศไม่ว่าลูกกำลังนั่งอยู่ที่ใดลูกทุกคนนั้นอยู่เบื้องหน้าบับดาดด้วยหัวใจของลูกโดยส่วนตัวดังนั้นบับดาดามีความสุขที่ได้เห็นลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ ลูกๆทั้งหลายก็ยังมีความสุขไม่ใช่หรือลูกลูกมีความสุขและบับดาดาก็มีความสุขด้วยความสุขของหัวใจตลอดเวลานี้จะขจัดความทุกข์ของโลกทั้งหมดได้ความสุขนี้นั้นอยู่ในหัวใจของลูกจะทำดวงยานให้มีประสบการณ์กับพ่อเพราะท่านนั้นคือผู้รับใช้ของดวงยานทั้งหลายตลอดเวลา และลูกๆทั้งหลายก็เป็นเพื่อนงานรับใช้ของท่านลูกๆทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนนี่ใช่หรือลูกนั้นเป็นเพื่อนของพ่อและลูกก็เปลี่ยนแปลงความทุกข์ของโลกและก็คงอยู่อย่างมั่นหมายในการทํางานรับใช้ตลอดเวลาซึ่งเป็นหนทางที่จะคงอยู่อย่างมีความสุขลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ตลอดเวลา ลูกไม่ใช่ผู้รับใช้เพียงแค่สี่ชั่วโมงหรือหกชั่วโมงลูกเป็นเพื่อนของพระเจ้าผู้ที่เล่นบทบาทของลูกบนเวทีของงานรับใช้ทุกๆวินาทีดังเช่นที่การจดจำของลูกนั้นสม่ำเสมอในหนทางเดียวกันงานรับใช้ของลูกก็ยังสม่ำเสมอลูกลูกมีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นผู้รับใช้ สม่ำเสมอตลอดเวลาไหมหรือว่าลูกรับใช้ผู้ที่รับใช้เพียงแค่แปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงเท่านั้นชาติเกิดบรารมิน,นี้เพื่อมีการจดจําและทํางานรับใช้มีสิ่งอื่นใดที่ลูกจะต้องทํำไหมนี่คือลูกๆทั้งหลายจะต้องทําในทุกๆวินาทีและในทุกๆลมหายใจให้จดจํา แล้วงานรับใช้นั้นก็จำเป็นจะต้องอยู่อย่างพร้อมพอมกันหรือว่าเวลานั้นที่จะทำงานรับใช้แยกออกไปจากเวลาที่จะมีการจดจำมันไม่ใช่เช่นนั้นใช่ไหมลูกลูกนั้นมีความสมดุลที่ดีไหมถ้าลูกกำลังทำงานรับใช้ร้อยเปอร์เซ็นลูกก็ยังจะต้องมีการจดจำอยู่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต มีความสมดุลระหว่างทั้งสองไหมมีความแตกต่างใช่หรือไม่ถ้ามายโยคีก็หมายถึงคนผู้แสดงในขณะที่อยู่ในการจดจำขอให้มีการจดจำและก็งานรับใช้ขอให้มีความสมดุลเท่าๆกันขออย่าได้ให้การจดจำของลูกบางครั้งมากกว่างานรับใช้ที่ลูกทำ หรือว่างานรับใช้ของลูกบางครั้งมากกว่าการจดจำของลูกในขณะที่ดวงยญาณและร่างกายนั้นอยู่บนเวทีนี้มันทั้งสองจะอยู่ด้วยกันมันสามารถที่จะถูกแยกได้ไหมในทำนองเดียวกันให้การจดจำและงานรับใช้อยู่รวมกันการจดจำหมายถึงการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ ขอให้มีการจดจำในความเคารพในตัวเองของลูกด้วยเมื่อลูกจดจำพ่อลูกนั้นก็ยังจะจดจำความเคารพในตัวเองของลูกด้วยถ้าลูกไม่มีความเคารพในตัวเองลูกก็ไม่สามารถมีการจดจำที่เต็มไปด้วยพลังได้ความเคารพในตัวเองก็หมายถึงการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ การมีความเคารพในตัวเองอย่างสมบูรณ์นั้นก็คือการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อลูกผู้ที่มีการจดจำจะเป็นผู้ประธานตลอดเวลาพวกเขาจะไม่ใช่ผู้ที่เอาพวกเขานั้นจะเป็นผู้ประธานเป็นเทพวันนี้บัพตดากำลังตรวจสอบสเตจหรือสภาพของลูกๆทั้งหลายดูว่าลูกนั้นได้มาเป็นผู้ประธานมากเท่าไหร่ พ่อไม่สามารถที่จะคิดเอาสิ่งใดได้ท่านนั้นคิดที่จะให้อยู่ตลอดเวลาแม้เมื่อท่านขอให้ลูกให้บางสิ่งเก่าๆที่ลูกมีท่านก็ให้ทุกสิ่งใหม่ๆในการตอบแทนลูกการได้รับหมายถึงการให้กับพ่อดังนั้นในเวลาปัจจุบันบัพต์ดาชอบหัวข้ออันหนึ่งของลูกๆอย่างมากมายหัวข้อใด ที่เป็นเช่นนั้นหัวข้อที่เลือกโดยลูกๆต่างชาติหัวข้อนั้นคืออะไรเสียงเรียกของเวลาพรของบัพกระดาสสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นดวงยานที่พอใจผู้ที่มีประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์อยู่ในผู้เดียวและหลอมผู้ให้ความสบายแก่หัวใจเดียวนี้ไว้ในหัวใจของลูก สมองนั้นเป็นสถานที่เก็บสำหรับความรู้แต่หัวใจนั้นเป็นสถานที่สำหรับผู้เป็นที่ลักคนลักบางคนนั้นใช้หัวของเขาอย่างมากมายแต่บับดาดายินดีอยู่กับผู้ที่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นมันเป็นหัวใจและหัวใจของผู้ให้ความสบายแก่หัวใจผู้ที่รู้จักประสบการณ์ของหัวใจ ผู้ที่รับใช้และมีการจดจำด้วยหัวใจของเขาจะต้องทำงานหนักน้อยลงและพวกเขาก็จะมีประสบการณ์กับความพึงพอใจอย่างใหญ่ยิ่งผู้ที่ทำงานด้วยหัวใจของเขานั้นจะร้องเพลงของความพึงพอใจได้ตลอดเวลาพวกเขาจะมีประสบการณ์กับทุกความสัมพันธ์ในผู้เดียวตามเวลาคติพจน์ในอมริตเวลา ให้นั่งด้วยสติปัญญาที่ราบเรียบแล้วลูกนั้นก็จะได้รับการสัมผัสด้วยวิธีการใหม่ๆสำหรับทำงานรับใช้อัจฉริงค์ชาติ